สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย วันนี้จันทร์ศรีพาม่วนสิพาพี่น้องชมอาชีพหนึ่งอาชีพอิสระ อาชีพที่บ่ต้องได้ร่ำเรียนนะคะ อาศัยประสบการณ์ อาศัยความขยันเนาะค่ะ อาชีพรถพุ่มพวงเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น อ่า เป็นรถซาเล้งเนาะ แล้วก็เบิ่งวิธีจัดของเนาะ จากที่พาชมตลาดเนาะ หลายฟ้าหลายวัน มื้อนี้ขอคลิปยาวลงให้เบิ่งเต็มๆแบบว่าเราได้อิหยังมาแหน่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีส้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส้ม ส้ม อ่า โชกุนเนาะค่ะ ส้มโชกุนเนาะ ก็จะมีโชกุนแหน่ สายน้ำผึ้งแหน่ แต่มื้อนี้ได้ ได้โชกุนมาเนาะค่ะ วันนี้ได้โชกุนมาเนาะ โชกุนก็เริ่มราคานั่นแล้วเนาะค่ะ อันนี้ส้มโชกุน เราก็จะมีแอปเปิลเนาะ แล้วก็เป็นพวก อ่า ผลไม้เนาะ แถวข้างบนเพิ่นก็จะจัดเรียงสวยงามเลยค่ะ เป็น เป็นผลไม้แถวข้างบน มีส้ม มีลำไยเนาะ ลำไยจะเป็นลำไยนอกฤดูค่ะช่วงนี้ แล้วก็จะมีมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นจ้ะ มะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ ก็มีหลายเบอร์เนาะค่ะ ก็มีเสาวรส เสาวรสแล้วก็มะม่วงสุก มะม่วงสุก หมากทัน อันนี้เป็นหมากทันน้ำนมค่ะ ขออภัย อันนี้หมากทันน้ำนม อันนี้จะเป็นหมากทันสามรสจ้ะพี่น้อง สิออกสามรสออกเปรี้ยวเนาะ ออกเปรี้ยวเปรี้ยวแน่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีมันเผาเนาะค่ะ ช่วงนี้มันเผาจะหวานแล้วเนาะค่ะเนาะ เมิดฟ้าเมิดฝนแล้วมันเผาก็จะหวานเนาะค่ะ ก็จะมีมันพร้อมนี่ นี่จะเป็นมันม่วงเนาะค่ะ มันม่วง ก็จะมีฟักแฟง ฟักทองเนาะ อ่า มะขามป้อมเนาะ มะขามป้อมจ้ะ มะขามป้อม มะขามป้อมก็มีช่วงนี้กำลังออกหลายเนาะค่ะ อ่า กับบัวหิมะเนาะจ้ะ บัวหิมะ เพิ่นก็จะเอามาแพ็คใส่ถุงจั่งซี้เนาะค่ะ เพื่อความสะดวกสบายในการเลือกเนาะ แพ็ค อ่า ก็จะมีพริกด้วยนี่ พริกกับแพ็คใส่ถุงจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปเลือกซื้อพริกสองสีเนาะ อ่า สำหรับผู้บริโภคนะคะ ที่ดี ก็จะมีมะละกอ มะละกอก็จะใส่มะกอหมากฮุ่งบ้านเฮาเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ยาวๆค่ะ นี่ก็กรอบดีอยู่ ก็จัดชุดมะเขือมะนาวเนาะค่ะ พริกเนี่ยค่ะ จัดเป็นชุดให้ได้เลยเนาะค่ะ สะดวกสบายเนาะ เวลาจับจ่ายใช้สอย เป็นพวกมะนาวนี่ก็คือกันค่ะ มะนาว มีครบ นี่ก็จะมี นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศลูกเล็กเนาะ นี่ก็จะมีมะเขือเทศลูกใหญ่เนาะ ไว้ผัดไว้แกงเนาะค่ะ พวกผักต่างๆ โซนข้างล่างก็จะเป็นผักเนาะ เบื้องการจัดของก็จะเรียงสวยงามแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมากแข้งเนาะค่ะ หมากแข้ง พริกหยวก ถั่วพู อ่า นี่ก็จะเป็นมัน มันถ้าภาษาเกาหลีก็เอิ้นคำจาเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นมัน มันฝรั่งว่าซั่นว่า อันนี้ก็จะมีบวบงูเนาะ น้ำเต้า แล้วก็มีนะคะแครอท บวบหอม มะเขือยาว มะเขือเปราะนี่ค่ะ แพ็คเป็นถุงนะคะ ทุกอย่างก็จะแพ็คเป็นถุงเนาะ เพื่อความหยิบ กระแตงล้านเนาะค่ะ แตงล้าน แตงล้าน กระแตงนี่ด้วย แตงกวา กะหล่ำ กะหล่ำก็สวยสวยค่ะ กะหล่ำกับผักกาดลุยเนาะ แล้วก็จะมีผักช่วงเช้าๆเนาะ จะจะขึ้นตอนเช้าเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ยังบ่ขึ้น ช่วงเย็นๆก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า มาฝากเนาะค่ะ ในการทำมาหากิน มีอาชีพนี้ไม่ต้องร่ำเรียนค่ะ ใช้แต่ความเพียรกับความ อ่า ความขยันอดทนนะคะ เพื่อนๆจ้ะ ก็ได้ออกตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ เก็บบรรยากาศรวมๆให้เบิ่งจ้ะ อาชีพที่น่าทึ่งนะคะ ทุกคนจ้ะ ตอนเช้าผักก็เต็มรถแล้วจ้า พร้อมออกแล้ว
สี่ได้เวลาคนขยันออกทำมาหากินแล้วจ้า อาชีพนี้ใครๆก็ทำได้ขอให้ขยันพี่น้อง